ป้า
ဘာထီဆောင်လို့မှ ပြန်
ฝนตกแล้ว
ဟမ်ကာဝနန်တော့နာမလာအိမ်ရမဟုတ်
อืมမဟုတ်ဗျရှမ်းကွင်းလေမှာ
ဟိုအဖက်ကိုပြန်ရမှာ
ฝนตกหนักมากฝนตกแห้งเต
တော့ ဟမ်
อู้ มันตั้งในในตกกูวันเนาะ
เออ
อ๋อลลลลล แทบมองไม่เห็นเส้นทางเลย เขาบอกใครหันเส้นทาง
โอเคก็ตานอยู่มันกินเนื้อน้ำนั้นกุ้งก็มีเป็นเลสาก็มี
เจ้าเนาะ เออเออ อ๋อ
ဒီ ပါချောင်းလိုက်ချိုင်းတုံချောင်းလားမသိဘူးချိုင်းတုံ
โอเคนะ ဒီมันมันมา
เออ
เอากินลง
မတ်က ဒီဒီ က
ไม่เยอะจีดอะ
เออจางต้องจองဟုတ်တယ်
ချိုင်းတုံ ချောင်းတော့
ဟုတ်တယ်
အဲ့ဒီ ချိုင်း
သူတို့ထီ နဲ့ကြိုပြီးနော်
ซื้อเซโคยก็ไปเย้าค่ะก็ก็เตะอันกะกินหมูกระทะเนี่ยว่ะ
ปีတော့တိုင်းနေနော်ကလေးအမလေးပီအောက်က ဟော
เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะไปทานหมูกระทะต่อนะคะ
လီပီ တော့ကြော်ပါတယ်ငါတို့သုံးယောက်လုံး
มีร่มมารับด้วย <laughs> ที่มาวิดีโอยายโนยาล่ะ
ရ
อ๋อ ตอนนี้ฝนตกนะคะ แล้วก็เขาเอามาเอาร่มมารับถึงที่เลย ฝนตกหนักมาก ฝนตกแห้งเปียใจค่ะเนาะแล้วก็เขาก็เอาซองแฮก็ มาหับ เย้ แต่แรกกว่านั่งที่ไรน่ะ เดี๋ยวเรามาทานหมูกระทะที่นี่กันค่ะ มากินหมูกระทะที่นี่ค่ะ
นั่ง
แต่นั่งที่ไร ฝนตกแห้งแล้วละ ตอนนี้คือฝนตกหนักแล้วก็เลย โอ้หนักมาก
အေး来炸金丸
เฮ้
炸金丸
โตมาว่ะ
เออ
ปิงก็อะไรอ่ะ
เออเพราะปิ้งซ้ำมันยังเออมัน
มันฝอย
มาวะดิ
อ๋อ
พอจ้า
มันใหญ่มันใหญ่
เออเออ
อืม
พอจ้าหวาน
อืม กินลอยลอย
我说安安这啊，这样这样。
พูดบล็อกอะ
ฮะฟุตบอล
พูดบล็อกอะ
อืม
หวานหวาน ยังมากอ่ะ รู้มากอ่ะ เนาะ น้อยไป
ปฏินาน่าจะต้องใส่เยอะมา
อืม
หมูสามจ้า
แต่แม่ชอบเปรี้ยวเนาะ
มันขาดไม่
เอาไว้พักค่ะเดี๋ยวหนึ่ง ไปนะไปนะป้องน้องจ้าห่ำจ้ะ
เป็นนางกาเวีย
เมาตาย
จังว่าอิ่ม
อิ่มก็
อิ่มกว่า
เอาว่าตาเหรอเอาว่าซาเหรอ
ฮัลโหลไซมอนกินกุ้งบ่งหรือยังอ่ะ
เรื่องกันไหน ข้าวขวากัน
แล้ว
นาซี
เมื่อเร็วก็กินเหย้าค่ะ ตอนนี้เราก็ทานเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เนี่ย เต็มแล้ว <laughs> ทุกคนท้องเต็มหมดเลย
ไปไฟใหญ่ครับ
ก็ขอบคุณน้องวันนี้เราได้กินหมูกระทะนะคะ ยินจมยินจมน้องของเมื่อในเขาอะไรมากินหมูกระทะป้อมนั้นได้ห้ามอะไรมากินเอาเนี่ย มากินหมูกระทะก็หนึ่งก้อนหนึ่งหมื่นหกเอง
มันโอเค
หมื่นหกเองโอ้กึ่งว่ากึ่งเนาะ
เออถึงอ่ะ
อืมเมื่อเร็วก็เย่าอะค่ะ
แพงสังวันนั้นปันเปิ้นเอาหวานแล้วกันเนาะพี่น้องไอ้ตุ้ยตาสี ยับประกันไปอยู่ท้ายเหลือข้าวโป่งเยอะ
คนละที่นี่นะคะ คนละหนึ่งหมื่นหกพันจัดนะคะ อร่อยมากแล้วก็มีทุกอย่างเลยไม่ว่าอาหารทะเลผักครบครบเครื่อง วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องที่มาส่งนะคะ แล้วก็ขอบคุณใจมอนไต ส้มมันอ่ะ
เอาแมวค่ะ
เมื่อคืนยากลับแล้วค่ะ ในร้านหมูกระทะที่นี่ ที่ที่ตังจีนี่ก็จะเป็น ร้านหมูกระทะที่ตอนจี้ไหนค่ะ เนี่ยอุดหนุนดอกไม้คุณลุง ไปเอากับใส่ดีไร
อ๋อเออไอลูเปอร์เนี่ย
เย็นดูอ่ะแล้วในเป็นยังในเป็นยัง
<laughs> ในเป็นใบเลย
อ๋อหมอเคลล่า
อ๋อ
หมอกเข็มเลย
หมอเคลล่าดังใจ
อันนี้เป็นหมอกแคลาตาหมอกเข็ม
เออ
อ๋อสเปแบนสเปแบน มันอยู่ในวีเนาะ
หอม
ฮะ
นิ้วนิ้วอะไรมันแห้งเหรอ
เออมันแห้งเก่า
มันแหงอ่ะเออ
ยังปูหังเดียว
แหงทำซื้อแหง
ไอลูเปอร์เนี่ย
อีหลูเบิร์น <laughs> น้องน้องบอกว่า
เออ
ไม่ไม่ค่อยสวยเราบอกว่าซื้อทำไมเขาบอกว่าสงสารคุณลุง
อืม
ใส่ไม่แฉ่ง พยายามเปิดเปิดการ
เออข้ายามเปิดสิบสองโมงต่อถึงเก้าโมง
ที่สองโมงแต่ถึงเก้าโมงกลางค่
สิบสองโมง เก้าโมง ของเต็มแล้ว น้องบอกว่าอันนี้จะเป็นวัดเชียงตุงในเป็นวัดเก้งตุงไหนคะวะนะ
ำข้างคุณจะเป็นที่คอน
เซคันอ๋อ ว้าว นี่เป็นวัดพี่น้องเก้งตุงนี่ค่ะนี่ก็จะเป็นวัดของพี่น้องเชียงตุงนะคะที่มาอยู่ตองจี
ไอ้สิ่งสีขานอมาเนาะ
ဟုတ်တယ်စိန်စီယုံ။
เซยงส่วนด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็น โรงพยาบาล ว่าแต่วัดเชียงตุงสวยมาก เหมือนวัดไทยเลย ฮังลีเปไซในเมืองตองจีนะคะก็จะเป็นเมืองค่อนข้างเจริญพอสมควรค่ะคล้ายๆกับเชียงใหม่แล้วก็เป็นเมืองที่สะอาดมากๆเลย ได้ยินว่าในเมียนมานะคะก็จะเป็นอันดับที่หนึ่งเลยเรื่องความสะอาดนะคะแล้วนักท่องเที่ยวก็เวลามาตองจีก็จะชอบที่นี่มากๆค่ะ โอค่ะในเว้งตอนตีก็เป็นเว้งอันนึงอันขาวไหลใจนะคะย้อนเปิดสั่งในลองมดใส่จะในแคมเตเตค่ะเยาก็อยู่เย่าไม่ กัดแห้งค่ะเนาะเข้าไม่เจ้าไหนก็พ้องหลีอยู่มันย้อนเปิดเจ้านั่นแหละค่ะว่าใครอยู่ไว้ป้อมใครเมื่อหันตอนตาในคลิปในก็ยินสมใจมอนแลน้องเก่งหอมตีออนแลนะคะในคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณน้องสาวเก่งหอมนะคะกับน้องชายใจมอนไตค่ะขอบคุณจริงๆนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะไม่สูงค่ะสวัสดีค่ะ